ค่ะ สวัสดีนะคะนิสิตวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของวิวัฒนาการของพืชนะคะ หรือว่า plant evolution นะคะ ซึ่งในเรื่องของวิวัฒนาการของพืชหรือ plant evolution เนี่ย ก็จะกล่าวถึงเรื่องของกำเนิดของพืชนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เองก็มีการศึกษานะคะจากแหล่งหลักฐานแหล่งอ้างอิงต่างๆนะคะ รวมทั้งซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลด้วยนะคะ ก็คาดว่าพืชเนี่ยน่าจะมีกำเนิดมาตั้งแต่ประมาณ 600 ล้านปีที่แล้วนะคะ โดยเริ่มจากสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กๆ แล้วก็วิวัฒนาการขึ้นมานะคะ เป็นเซลล์ที่มีการสร้างคลอโรฟิลล์แล้วก็ มีการเจริญเติบโตในน้ำ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายขึ้นมาอยู่ในที่ชื้นแฉะ แล้วก็กลายมาเป็นพืชบกนะคะ โดยที่เซลล์เริ่มแรกเนี่ยก็น่าจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นน้ำจืดนะคะ แล้วก็ขยับขยายขึ้นมาอยู่บนบกนะคะนี้ก็เริ่มต้นจากเซลล์เริ่มแรกเลยนะคะ ตาม การ สันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ จากเซลล์เดียวเดียวๆนะคะ พัฒนาการขึ้นมาเป็นเซลล์ที่มีลักษณะเป็นเส้นสายนะคะ เป็นโครงร่างที่แตกแขนงคล้ายส่วนที่เป็นรากลำต้นแล้วก็ใบของแอลจี้สีเขียวขนาดใหญ่นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายขึ้นมาอยู่บนที่ชื้นแฉะนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นพืชที่อยู่บนบก มีการสร้างมัดท่อลำเลียงนะคะ ที่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้น จากนั้นก็มีการวิวัฒนาการเป็น พืชที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีอายุยืนนะคะ ในกลุ่มที่เป็นพวกพืชที่สร้างสปอร์แต่ไม่มีเมล็ดนะคะ มีมัดท่อลำเลียง แล้วก็กลายไปเป็นกลุ่มของพืชมีเมล็ด ก็คือพืชเมล็ดเปลือย ก็คือจิมโนสเปิร์มนะคะ แล้วก็พืชดอกก็คือแองจิโอสเปิร์ม หลักฐานแล้วก็เหตุผลนะคะที่สนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของพืชนะคะ ที่มีวิวัฒนาการมาจากแอลจี้สีเขียวนะคะ ก็คือในเรื่องของการมีคลอโรพลาสต์แล้วก็พิกเมนต์หรือรงควัตถุที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงที่คล้ายคลึงกันนะคะ ก็ได้แก่พวกคลอโรฟิลล์นะคะ พวกแคโรทีนอยด์นะคะ แล้วก็มีพวกแอนโทไซยานินนะคะ ปะปนอยู่ด้วย อันที่2ก็คือในเรื่องของการสร้าง cell plate นะคะ หรือแผ่นกั้นระหว่างการแบ่งเซลล์ในระยะสุดท้ายของไมโทซิส ก็คือที่ระยะเทโลเฟสนะคะ เหมือนกัน อันที่3ก็คืออาหารสะสมที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิสเนี่ยก็คือแป้งหรือสตาร์ชเช่นเดียวกันนะคะ แล้วส่วนของผนังเซลล์ก็มาจากโมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสที่มาเชื่อมต่อกันนะคะ เป็นเส้นสายยาวแล้วก็มีการแตกแขนงเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ของเซลลูโลสเหมือนกันนะคะ สเปิร์มนะคะเคลื่อนที่นะคะแล้วก็ต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเกิดการ fertilization หรือปฏิสนธินะคะซึ่งเป็นลักษณะที่จำเพาะเจาะจงเลยในกลุ่มของพวกไบโอไฟต้านะคะที่ไปคล้ายคลึงกับ algae นะคะคือต้องการน้ำนะคะในการดำรงชีวิตแล้วก็การปฏิสนธิด้วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะของ วงชีวิตที่เป็นแบบสลับก็คือ alternation of generation นะคะระหว่างระยะที่เป็นแกมิโตไฟต์มีโครโมโซม 1N กับระยะที่เป็นสปอโรไฟต์มีโครโมโซม 2N นะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นแอนิเมชันนะคะนี้ดร.สหนะทำเอาไว้นะคะ แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของพืชที่เคยอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำจืดนะคะ ตอนแรกเลยก็อาศัยอยู่ใต้น้ำนะคะมีส่วนที่คล้ายรากนะคะยึดติดดินหินหรือว่าทรายที่อยู่ใต้น้ำนะคะรอบๆก็เต็มไปด้วยก๊าซที่ละลายอยู่ในน้ำนะคะก๊าซที่ใช้ในการหายใจก็คือก๊าซออกซิเจนส่วนก๊าซที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็จะต้องอยู่ในระดับความลึกที่แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถส่องลงมาถึงได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่มีวิวัฒนาการแล้วก็มีการแพร่กระจายอยู่ในระดับความลึกความตื้นที่แตกต่างกันนะคะความหนาแน่นนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะถ้าได้รับแสงเพียงพอมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีแต่ถ้าได้รับแสงน้อยนะคะหรืออยู่ในน้ำที่มีความขุ่นนะคะมากๆแสงส่องลงไปไม่ถึงอันนี้ก็อาจจะทำให้มันตายหรือว่าสูญหายไปจากพื้นที่ได้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการไหลในทิศทางของน้ำเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะทำให้พื้นที่บริเวณที่เคยมีน้ำล้อมรอบเนี่ยแห้งขอดลงให้กลายเป็นเพียงที่ชื้นแฉะนะคะ พืชเหล่านั้นเนี่ยก็อยากจะมีชีวิตอยู่ก็จำเป็นจะต้องปรับตัวเองให้สามารถคงอยู่ในสภาพที่ มีน้ำน้อยลงนะคะมีน้ำเฉพาะในส่วนที่ แฉะทางด้านล่างแต่รอบๆเนี่ยแทนที่จะเป็นน้ำก็กลับกลายเป็นอากาศนะคะ ปริมาณก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เคยได้รับในปริมาณน้อยๆในน้ำก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสัมผัสกับอากาศโดยตรงนะคะน้ำที่เคยได้รับอย่างเพียงพอนะคะจากการที่เกิดการออสโมซิสกับการแพร่ระหว่างเซลล์พืชกับน้ำโดยตรงก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะพยายามสร้างเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุจากส่วนคล้ายรากขึ้นมายังส่วนคล้ายลำต้นแล้วก็ส่วนคล้ายใบนะคะอันนี้ก็ต้องมีการปรับตัวดังนั้นนะคะพวกที่สามารถปรับตัวมาอยู่บนบกในสภาพชื้นแฉะได้เนี่ย ก็จะยังคงมีชีวิตอยู่แต่พวกที่ปรับตัวไม่ได้นะคะก็จะเหี่ยวแห้งตายไปนะคะดังนั้นบรรพบุรุษเริ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นพวกที่มีความ คงทนต่อการอยู่ในสภาพที่ชื้นแฉะแล้วก็ยังคงสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะแต่ว่าถ้าน้ำลดน้อยลงมันก็ยังสามารถมีการเจริญเติบโตต่อไปได้นะคะ ทีนี้พอมันขึ้นมาอยู่บนบกมันก็ได้รับแสงมากกว่าเดิมนะคะ จำนวนประชากรน้อยลงกว่าตอนที่อยู่ในน้ำดังนั้นมันก็จะมีการเจริญเติบโตได้เร็วนะคะเพราะว่าไม่ต้องไปแย่งอาหารกับประชากรอื่นๆมากนักนะคะแล้วก็มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงกับก๊าซออกซิเจนใช้ได้อย่างไม่จำกัดนะคะเพราะว่าการอยู่ในน้ำเนี่ยในบางครั้งถ้ามันมีก๊าซเหล่านี้ละลายในน้ำน้อยมันก็จะมีปริมาณก๊าซที่จะสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะคะในการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็การหายใจที่น้อยด้วยนะคะ ทีนี้พอมันขึ้นมาอยู่บนบกมันก็มีข้อเสียนะคะตรงที่ว่า มันมีการขาดแคลนน้ำแล้วก็ขาดพาหะที่ช่วยในการผสมพันธุ์นะคะก็คือขาดน้ำที่ช่วยในการทำให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะแล้วก็ขาดสิ่งพยุงต้นแล้วก็กระจายสปอร์นะคะซึ่งแต่เดิมมันอาศัยน้ำตลอดดังนั้นพวกโครงสร้างต่างๆของพืชที่ขึ้นอยู่บนบกก็จะต้องมีการปรับรูปร่างปรับโครงสร้างให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะจากที่มันเคยอยู่แบบง่ายๆสบายๆในน้ำนะคะก็ต้องปรับทุกอย่างให้เหมาะสมกับการขึ้นมาอยู่บนบกนะคะ ทีนี้ในน้ำเนี่ยมีน้ำตลอดเวลาแล้วก็อุณหภูมิในแต่ละช่วงวันเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันมากนักเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยควบคุมอุณหภูมินะคะกลางวันน้ำก็ดูดแสงจากดวงอาทิตย์เก็บสะสมไว้ในรูปของความร้อนพอกลางคืนก็จะค่อยๆปลดปล่อยความร้อนออกมาแต่ว่าถ้ามันเจริญเติบโตอยู่บนบกรอบตัวเต็มไปด้วยอากาศก็จะมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของกลางวันกับกลางคืนเนี่ยค่อนข้างมากดังนั้นพืชที่อยู่บนบกก็จะต้องปรับตัวให้ทนต่อสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนที่เกิดขึ้นในแต่ละวันให้ได้นะคะดังนั้นในการปรับตัวของพืชนะคะก็จะขึ้นอยู่กับ น้ำนะคะกับลักษณะของดินหรือหินที่มันเจริญเติบโตอยู่นะคะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของแสงด้วยดังนั้นในการปรับตัวก็เลยทำให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็ปรับโครงสร้างปรับรูปร่างไปให้เกิดลักษณะที่แตกต่างกันนะคะโดยกลุ่มแรกเลยที่สันนิษฐานว่ามีวิวัฒนาการมาจาก algae ก็คือพวกไบโอไฟต์นะคะก็คือพวก hornwort นะคะ liverwort แล้วก็พวกมอสนะคะ ในการปรับตัวเมื่อขึ้นมาสู่พื้นดินนะคะในพืชที่มีขนาดใหญ่ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะนอกจากในกลุ่มที่เป็นไบโอไฟต์แล้วเนี่ยนะคะก็พบว่ามันมีการสร้างผิวเคลือบคิวตินเพื่อป้องกันการคายน้ำสร้างขนนะคะตามส่วนของระยางของผิวนะคะเพื่อป้องกันการคายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของใบหรือลำต้นนะคะให้ทำหน้าที่พิเศษในเรื่องของการช่วยกักเก็บน้ำนะคะเก็บสะสมน้ำได้ดีหรือลดขนาดลงนะคะหรือหลุดร่วงทิ้งไปนะคะแล้วก็ให้โครงสร้างอื่นๆเนี่ยทำหน้าที่แทนใบนะคะเพราะว่าการที่มันมีใบมีพื้นที่ผิวมากๆมีปากใบมากๆเนี่ยจะทำให้มันมีการคายน้ำแล้วก็สูญเสียน้ำมากนะคะขณะที่ใบของพืชบางชนิดก็จะทำหน้าที่เก็บน้ำเก็บอาหารสะสมไว้ในรูปของสารเมือกนะคะหรือว่าในรูปของเจลที่เก็บเอาไว้ภายในเซลล์ที่ทำหน้าที่ เก็บสะสมน้ำแล้วก็อาหารไว้โดยเฉพาะนะคะอันนี้ก็เป็นการปรับตัว ทีนี้นะคะดังนั้นในการปรับตัวอันแรกเลยที่พืชส่วนใหญ่จะต้องมีก็คือต้องมีกลไกในการป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ มีการสร้างมัดท่อลำเลียงซึ่งจะทำให้มีการลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารเนี่ยไปสู่ส่วนต่างๆได้อย่างทั่วถึงนะคะ จากเดิมที่มันเป็นพืชขนาดเล็กๆนะคะที่วิวัฒนาการมาในยุคเริ่มแรกในกลุ่มของพวกไบโอไฟต์มันก็เริ่มมีการสร้างมัดท่อลำเลียงแล้วก็ปรับโครงร่างให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้นจนกระทั่งในที่สุดก็กลายเป็นพืชที่มีเนื้อไม้นะคะเป็นไม้ยืนต้นนะคะที่มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีอายุยืนนานหลายปีมีวิวัฒนาการของมัดท่อลำเลียงจากเซลล์ที่มีรูปร่างง่ายๆมีจำนวนไม่มากกลายเป็นเซลล์ที่มีผนังหนาแข็งแรงแล้วก็มีปริมาณมากเพื่อที่จะทำหน้าที่ช่วยกันในการลำเลียงน้ำแล้วก็เกลือแร่รวมทั้งอาหารต่างๆที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการสืบพันธุ์นะคะก็ จะต้องปรับตัวเองด้วยเช่นกันจากการที่มันเคยอยู่ในน้ำนะคะมันก็ใช้การลอยการว่ายน้ำจาก ส่วนสืบพันธุ์เพศผู้ไปยังส่วนสืบพันธุ์เพศเมียแต่พอมันขึ้นมาอยู่บนบกนะมันก็ต้องปรับโครงสร้างให้เหมาะสมต่อการที่จะแพร่กระจายพันธุ์ต่อการปล่อย ละอองเรณูนะคะที่ถูกสร้างขึ้นแล้วก็มีแกมีตหรือเซลล์สืบพันธุ์อยู่ภายในละอองเรณูอีกทีหนึ่งนะคะโดยตอนเริ่มแรกเลยก็วิวัฒนาการสร้างพอลเลนที่ปลิวตามลมนะคะแล้วก็ในพืชบางชนิดถ้ามันยังอยู่ในน้ำมันก็ยังอาศัยน้ำในการช่วยแพร่กระจายพันธุ์อยู่ นอกจากนี้นะคะส่วนที่ ทำหน้าที่ในการสร้างส่วนสืบพันธุ์เนี่ยก็ยังปรับโครงสร้างให้ดึงดูดแมลงแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆเนี่ย มาช่วยในการเป็นพาหะในการถ่ายเรณูแล้วก็ช่วยให้การผสมพันธุ์เกิดขึ้นได้ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอย่างเช่นการปรับโครงสร้างสีกลิ่นแล้วก็การสร้างน้ำหวานสำหรับล่อแมลงนะคะล่อสัตว์ขนาดเล็กๆนะคะมาช่วยในการแพร่กระจายพันธุ์นะคะ แล้วก็ในตัวส่วนของเพศเมียเองก็มีการสร้าง ส่วนของดอกนะคะที่มีกลิ่นนะคะแล้วก็สร้าง ส่วนของ stigmatic fluid ที่อยู่ตรงส่วนปลายยอดของเพศเมียนะคะเพื่อช่วยในการดักจับละอองเรณูให้มาเกาะติดแล้วก็ทำให้มีโอกาสในการที่จะเกิด pollination กับ fertilization มากยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแพร่กระจายพันธุ์ไปสู่ถิ่นอาศัยใหม่ๆนะคะหรือ habitat ใหม่ๆนะคะด้วยการปรับโครงสร้างของส่วนที่ทำหน้าที่ แพร่กระจายพันธุ์นะคะจากเดิมเลยเป็นพืชชั้นต่ำที่อาศัยสปอร์นะคะพอมันปรับขึ้นมาเป็นกลุ่มของพืชที่เป็นพืชมีเมล็ดนะคะก็จะมีการสร้างเมล็ดที่สามารถแพร่กระจายพันธุ์ไปได้ด้วยลมนะคะหรือมีกลิ่นมีรสชาติที่ดึงดูดให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ช่วยในการเคลื่อนย้ายในรูปของอาหารหรือกินบางส่วนไปเป็นอาหารแล้วก็เหลือส่วนของต้นอ่อนสำหรับใช้ในการแพร่กระจายพันธุ์ไปได้นะนี่ก็เป็นการปรับตัวนะคะ ทีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่เขาวาดเปรียบเทียบนะคะแสดงให้เราเห็นว่าจากแต่เดิมที่พืชอาศัยอยู่ในน้ำนะคะมีส่วนคล้ายรากเกาะติดพื้นอยู่แล้วก็ส่วนคล้ายลำต้นคล้ายใบก็ลอยอยู่ในน้ำรับทุกอย่างมาจากน้ำเพราะมันปรับตัวเองขึ้นมาอยู่บนบกนะคะมันมีส่วนที่เป็นรากนะคะยึดติดกับดินกับหินกับวัสดุที่มันเจริญเติบโตอยู่นะคะแต่ส่วนที่เป็นลำต้นใบดอกผลเมล็ดต่างๆนะก็เป็นการปรับโครงสร้างขึ้นมาอยู่บนอากาศแล้วก็รับแสงจากดวงอาทิตย์นะดังนั้นก็จะต้องมีการปรับโครงสร้างต่างๆให้เหมาะสมนะคะต่อการที่จะมาอาศัยอยู่บนบกนะคะ แนวโน้มนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็จะพบว่าพืชที่ อยู่ในระยะแรกๆเลยนะคะในยุคโบราณหรือ primitive นะคะอย่างเช่นพวก green algae หรือ algae สีเขียวนะคะจะมีระยะแกเมโตไฟต์ที่เด่นนะคะแล้วก็มีการสร้างไซโกตแต่พอวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นกลุ่มของไบโอไฟต์นะคะก็จะมีการสร้างระยะแกเมโตไฟต์ที่เด่นนะมีสปอโรไฟต์ในระยะสั้นๆแล้วก็มีระยะที่เป็นไซโกตแล้วก็ embryo เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่ algae เนี่ยมีแค่ระยะไซโกตแต่ไม่มีระยะที่ เปลี่ยนแปลงไปเป็น embryo นะคะจากนั้นก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นพืชที่มีมัดท่อลำเลียงนะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าไบโอไฟต์นะคะเป็นพวก vascular plant นะคะในกลุ่มที่มี มัดท่อลำเลียงถูกสร้างขึ้นมาในแบบเริ่มแรกนะคะแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนักแล้วก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นเฟิร์นเป็นจิมโนสเปิร์มคือพืชเมล็ดเปลือยแล้วก็พืชดอกก็คือแองจิโอสเปิร์มนะคะ จากระยะที่เป็นพืชมีมัดท่อลำเลียงจะพบว่า ระยะที่เป็นสปอโรไฟต์คือมีโครโมโซม 2N จะเป็นระยะที่เด่นนะคะเห็นเด่นชัดในธรรมชาติมีการสร้างระยะที่เป็นแกมิโตไฟต์ขนาดเล็กๆเท่านั้นแล้วก็ ไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มีชีวิตอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็พบว่าเมื่อวิวัฒนาการมากขึ้นนะคะก็จะมีระยะสปอโรไฟต์ที่เด่นชัดขึ้นนะคะแล้วก็ไปสร้างระยะที่เป็นแกมิโตไฟต์อยู่บนต้นสปอโรไฟต์ด้วยนะคะได้แก่ในกลุ่มที่เป็นพืชเมล็ดเปลือยนะคะกับพืชดอกนะคะที่ตอนแรกเลยในพืชกลุ่มอื่นๆมันจะสร้างแยกกันระหว่างสปอโรไฟต์กับแกมิโตไฟต์แยกกันคนละต้นเลยนะคะแต่ว่าพอวิวัฒนาการขึ้นมามากขึ้นนะคะ เป็นจิมโนสเปิร์มกับแองจิโอสเปิร์มนะคะแกมิโตไฟต์จะถูกสร้างบนสปอโรไฟต์นะคะในภาพสรุปอันนี้บอกเลยนะคะว่าสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะนิสิตจะต้องไปดูทบทวนให้เกิดความเข้าใจและสามารถอธิบายวงชีวิตที่เกิดขึ้นของพืชในแต่ละกลุ่มได้นะคะ และจากหลักฐานในการวิวัฒนาการเมื่อพืชขึ้นมาอยู่บนบกนะคะเราก็สามารถสรุปวิวัฒนาการออกเป็น4ช่วงนะคะ โดย อาศัยการศึกษาในเรื่องของการปรับตัวเพื่อเพิ่มโอกาสอยู่รอดบนบกนะคะโดยเฉพาะด้านโครงสร้างของสปอโรไฟต์และการสืบพันธุ์นะคะในช่วงที่1นะคะก็เป็นการวิวัฒนาการนะคะจาก algae มาเป็นพืชที่ไม่มีมัดท่อลำเลียงแต่มีการสร้างสปอร์นะคะได้แก่พวกไบโอไฟต์ก็คือมอส ลิเวอร์เวิร์ดแล้วก็ฮอนเวิร์ดนะคะ ช่วงที่2มีการวิวัฒนาการขึ้นมาจากไม่มีมัดท่อลำเลียงไปเป็นพืชที่มีมัดท่อลำเลียงแต่ยังคงมีการสร้างสปอร์แล้วก็ไม่มีการสร้างเมล็ดนะคะจัดเป็นพืชที่มีมัดท่อลำเลียงแต่ไม่มีเมล็ดได้แก่ wisp fern หรือหวายทนอย horsetail ก็คือหญ้าถอดปล้องหรือสนหางม้า lycopod ก็ได้แก่พวก club moss แล้วก็ spike moss ก็คือไลโคโพเดียมกับซิเลกจิเนลล่านะคะแล้วก็เฟิร์นนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพแสดงวิวัฒนาการของพืชนะคะที่เริ่มมาเมื่อประมาณ 500-600 ปีที่แล้ว 500-600 ล้านปีที่แล้วนะคะในยุคพาเลโอโซอิกนะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มวิวัฒนาการปรากฏกลุ่มของพืชนะคะที่ ไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียงกับพืชที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงเกิดขึ้นมานะคะ จากนั้นก็มีวิวัฒนาการต่อไปเป็นพืชที่มีเมล็ดแล้วก็มีการสร้างกลุ่มพืชที่มีวิวัฒนาการในยุคหลังสุดเลยก็คือพวกพืชดอกนะคะซึ่งในช่วงที่3เป็นกลุ่มของพืชเมล็ดเปลือยนะคะที่เป็นกลุ่มของพืชที่มีมัดท่อลำเลียงแล้วก็มีเมล็ดแต่ไม่สร้างผลขณะที่ในช่วงยุคสุดท้ายหรือช่วงที่4เป็นช่วงของพืชที่มีมัดท่อลำเลียงมีเมล็ดแล้วก็มีการสร้างผลด้วยก็คือแองจิโอสเปิร์มหรือพืชดอกซึ่งมีวิวัฒนาการสร้างพืชใบเลี้ยงคู่ก่อนแล้วจึง มีวิวัฒนาการสร้างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีความ ทันสมัยหรือเกิดในยุคหลังที่สุดก็คือมีอายุน้อยสุดในลำดับวิวัฒนาการนะคะซึ่งในภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่ จำเป็นแล้วก็เราก็จะต้องจำแล้วก็ต้องทราบนะคะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนวิวัฒนาการอย่างไรนะคะจาก Green Algae ไปเป็นมอสนะคะเป็นพวก lycophyte เฟิร์น gymnosperm angiosperm ที่เป็น dicot กับ monocot นะคะซึ่งเกิดต่อเนื่องกันมาหลายร้อยล้านปีนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะก็เป็นภาพจากงานวิจัยนะคะที่เขามานำเสนอนะคะเขาก็มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะโครงสร้างแล้วก็ในเรื่องของการศึกษา DNA ความสัมพันธ์กันทางด้านพันธุกรรมต่างๆนะคะแล้วเขาก็ คิดว่าเดิมเนี่ยมีการรายงานว่า algae สีเขียวนะคะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็น hornwort ก่อนนะคะแล้วถึงจะกลายเป็น liverwort แล้วก็กลายเป็นมอสนะคะแต่ว่างานวิจัยนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะมีวิวัฒนาการจาก algae สีเขียวขึ้นมาเป็น liverwort นะคะในสกุลมาคันเทียก่อนแล้วถึงจะกลายเป็น hornwort กับมอสนะคะนี่ก็เป็นงานหนึ่งก็เลยนำมาให้พวกเราดูนะคะว่าเวลาที่เขาศึกษาอะไรกันเนี่ยเขาก็จะต้องกลับไปค้นคว้างานดั้งเดิมแล้วก็พยายามค้นหาสิ่งที่เขาต้องการอยากจะทราบแล้วก็พยายามหาความจริงให้ได้ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไรก็ต้องมีการสืบเสาะหาวิธีการต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นในงานวิจัยเดียวกันนะคะซึ่งเขาก็มาไล่เรียงลำดับนะคะศึกษาในระดับของ DNA ด้วยศึกษาในระดับของลักษณะทางสันฐานวิทยากายวิภาคแล้วก็ดูแนววิวัฒนาการต่างๆนะคะเขาก็มีการสรุปออกมานะคะว่าจาก algae สีเขียวนะคะเซลล์เดียวนะคะที่มี flagella ที่เคลื่อนที่ได้นะคะอย่างเช่น Chlamydomonas แล้วก็มาอยู่รวมกลุ่มกันเป็น Volvox นะคะเป็น แล้วก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นพวกที่เป็นเส้นสายแล้วก็แตกแขนงเป็นโครงสร้างนะคะที่คล้ายกับพืชชั้นสูงนะคะจากนั้นก็มีวิวัฒนาการต่อเนื่องกันขึ้นมาอีกนะคะกลายเป็น algae ที่มีโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีการแตกแขนงมากขึ้นแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ในการทำงานนะคะที่เกิดขึ้นภายในมัดท่อลำเลียงนะคะ แล้วก็มีการวิวัฒนาการขึ้นมาเป็น liverwort นะคะเป็นมอสนะคะเป็น hornwort แล้วก็เป็น lycophyte นะคะเฟิร์น gymnosperm แล้วก็ angiosperm นะอันนี้ก็จากงานวิจัยนี้นะคะเขาก็เสนอแนวความคิดที่แตกต่างไปจากงานอื่นๆที่เคยมีผู้ศึกษามานะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบพืชกับไดโนเสาร์นะคะก็จะพบว่าไดโนเสาร์เนี่ยมีชีวิตอยู่ราวประมาณ 66 ถึง 247 ล้านปีที่แล้วใน ยุคมีโซโซอิกนะคะซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะคะเริ่มแรกเลยก็เป็นพวกกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กนะคะเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ยักษ์แล้วก็มีไดโนเสาร์กินเนื้อขึ้นมานะคะ ตอนนั้นก็เป็นยุคที่เต็มด้วยต้นไม้แมลงสัตว์เลื้อยคลานหลายๆชนิดนะคะ แล้วก็มีสัตว์ที่เริ่มเป็นบรรพบุรุษของนกเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะคะทีนี้ก็เกิดปรากฏการณ์หลายๆอย่างขึ้นบนโลกตามแนวสันนิษฐานของนักวิทยาศาสตร์นะมีทั้งแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยหรืออุกกาบาตขนาดยักษ์ต่างๆนะคะหรืออาจจะการเกิดไฟไหม้ป่าการอดอาหารการเกิดลมพายุครั้งใหญ่บนโลกจากความแปรปรวนก็เลยทำให้ไดโนเสาร์บนโลกทั้งหมดเนี่ยสูญพันธุ์แล้วก็สัตว์หลายๆชนิดเนี่ยสูญพันธุ์ไปด้วยนะคะแต่พบว่าเต่ากับจระเข้เนี่ยก็ยังคงเป็นกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานที่มีวิวัฒนาการนะคะที่ยังคงลักษณะของวิวัฒนาการจากยุคโบราณมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันได้แล้วก็รวมทั้งสัตว์อีกหลายๆชนิดด้วยนะคะโดยที่มนุษย์เนี่ยก็เกิดขึ้นมาในตอนหลังจากสัตว์อื่นๆเนี่ยหลายล้านปีนะคะดังนั้นมนุษย์บางคนจึงสันนิษฐานว่าเราอาจจะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวจากดาวอื่นนะคะเข้ามาแย่งที่ไดโนเสาร์อยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้ในการศึกษาค้นคว้านะคะเขาก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์กันในเรื่องของลักษณะที่ปรากฏให้เห็นศึกษาเรื่องโครโมโซมเรื่องยีนแล้วก็เข้าไปศึกษาแหล่งขุดค้นนะคะซากดึกดำบรรพ์หรือแหล่งฟอสซิลต่างๆเนี่ยของโลกเพื่อนำมาใช้ประกอบเกี่ยวกับการศึกษาสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเรื่องของการแพร่กระจายพันธุ์แล้วก็ความสัมพันธ์กันในระดับเรื่องของวิวัฒนาการชาติพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มด้วยนะคะบนโลกของเราก็มีแหล่งศึกษาฟอสซิลหลายแหล่งนะคะซึ่งจะพบทั้งพืชทั้งสัตว์ปะปนกันแล้วก็จะมีแหล่งหลักฐานนะคะมีอย่างเช่นมีโครงสร้างส่วนต่างๆของพืชหรืออาจจะมีละอองเรณูนะคะติดแทรกอยู่นะคะบนชั้นดินชั้นหินที่ไปขุดค้นพบนะคะแล้วเขาก็ใช้คาร์บอน 14 นะคะเป็นตัววัด ค่า อายุนะคะของชั้นดินชั้นหินนั้นนะคะเพื่อที่จะบ่งบอกอายุของสิ่งมีชีวิตที่ประทับตราเอาไว้ให้เห็นนะคะบนดินตะกอนของหินนะคะที่แข็งตัวกลายเป็นฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์นะคะในโลกของเราก็มีแหล่งฟอสซิลที่สำคัญนะคะแล้วก็มีการศึกษาเป็นแหล่งใหญ่ๆของโลกหลายแหล่งนะคะอย่างเช่นที่ออสเตรเลียนะคะฝรั่งเศสโปแลนด์แคนาดาเยอรมันนะคะเลบานอนอาร์เจนตินาสหรัฐอเมริกานะคะสหราชอาณาจักรโคลัมเบียสาธารณรัฐโดมินิกันและก็สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ในบ้านเราเองนะคะก็มีแหล่งฟอสซิลของสัตว์ ขนาดต่างๆนะคะในบริเวณใกล้เคียงนะคะแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกันกับพืชแล้วก็มีไตรโลไบต์มีหอยน้ำจืดหอยน้ำเค็มปลาแล้วก็ไดโนเสาร์นะคะที่พบว่าไปอยู่กับฟอสซิลพืชหลายๆชนิดนะคะที่ค้นพบหรือพวก ต้นไม้ที่กลายเป็นหินนะคะที่มาจากการทับถมของตะกอนดินแล้วก็หินเนี่ยเข้าไปแทรกในเซลล์ของเนื้อไม้จนกระทั่งทำให้เหลือกลายเป็น ต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นท่อนๆนะคะ ทีนี้นะคะตัวอย่างของ ฟอสซิลพืชที่น่าสนใจในบ้านเรานะก็จะมีให้ชมที่จังหวัดตากนะคะนครราชสีมา กาฬสินธุ์ลำปางขอนแก่นสตูลแล้วก็พิจิตรนะคะซึ่งถ้านิสิตสนใจนะก็ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากในเว็บไซต์นะคะไปค้นโดยใช้ Google หรือไม่ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะไปเที่ยวชมดูด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะในการศึกษาค้นคว้าเนี่ยพบว่า ฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์หลายชนิดเนี่ยไปพบมากในบริเวณที่เป็นทะเลทรายนะคะแล้วเขาก็พบว่าพอยิ่งขุดค้นลงไปก็ไปเจอพืชเจอสัตว์หลายชนิดที่ไม่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลทรายนะคะเขาจึงคิดว่าภายใต้ทรายที่มาทับถม สภาพพื้นที่เดิมนะหรือมาทับถมบริเวณที่เคยเป็นเมืองที่เคยเป็นชุมชนของมนุษย์เนี่ยนะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก่อนนะเพราะว่าไปเจอเมืองที่ถูกฝังอยู่ใต้ทะเลทรายซึ่งจะเป็นไปได้อย่างไรที่คนจะไปอาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่มีน้ำตรงนั้นมันน่าจะเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆมาก่อนนะคะและจากความแปรปรวนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะคะเขาก็ยิ่งมั่นใจนะคะว่าแต่เดิมพื้นที่เหล่านี้หลายแห่งนะคะเคยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทุ่งหญ้าที่มีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดแล้วก็เป็นป่านะคะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก่อนด้วยนะคะ ตัวอย่างทั้ง7ทะเลทรายนะคะที่คาดว่าเคยมีความอุดมสมบูรณ์มากมาก่อนของโลกก็ได้แก่ทะเลทรายอาระเบียนนะคะในเอเชียตะวันตกนะคะทะเลทรายซาฮารานะคะทางตอนเหนือของแอฟริกา แล้วก็ ในทะเลทรายเกรทวิกตอเรียนะคะทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปออสเตรเลียที่มีขนาดใหญ่นะคะทะเลทรายโกบีนะคะในประเทศจีนที่อยู่ในเอเชียกลางนะคะทะเลทรายคาลาฮารีนะคะทางตอนใต้ของแอฟริกานะคะ ทะเลทรายโมแฮฟนะคะทางด้านตะวันตกของอเมริกาเหนือนะซึ่งโมแฮฟเนี่ยเป็นลักษณะของทะเลทรายที่ ราบเรียบเป็นพื้นที่กว้างเลยนะคะซึ่งคาดว่ามาจากในยุค น้ำแข็งละลายหลังจากเกิดยุคไอซ์เอจนะคะที่น้ำแข็งปกคลุมท่วมโลกไปหมดพอน้ำแข็งละลายธารน้ำแข็งก็เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็กวาดทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดเลยนะคะก้อนหินใหญ่ๆก็ไม่มีปรากฏให้เห็นนะเห็นแต่เป็นที่ราบที่เต็มไปด้วยทรายเต็มไปด้วยตะกอนดินนะคะ แล้วก็ในทวีปแอนตาร์กติกานะคะที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งนะคะเขาก็จัดว่าเป็นทะเลทรายเพราะว่า มีปริมาณฝนน้อยมากเลยนะคะแล้วก็น้ำแข็งที่ปรากฏให้เห็นเนี่ยคาดว่าเป็นน้ำแข็งในยุคโบราณหลายล้านปีนะคะที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังคงเกิดคงอยู่แบบนั้นนะคะเพราะว่าปริมาณฝนเนี่ยตกน้อยมากในแต่ละปีนะคะเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตรคือน้อยกว่า6นิ้วต่อปีนะบางปีเนี่ยตกแค่3มิลลิเมตรเองนะคะเหมือนกับ ในทะเลทรายบางแห่งของโลกเลยนะคะดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเหมือนกับเป็นทะเลทรายคือมันไม่มีการเกิดน้ำจาก น้ำฟ้าตกลงมานะคะเพิ่มเติมเลยนะมันกลายเป็นน้ำแข็งที่อยู่มานมนานตั้งแต่ยุคหลายล้านปีก่อนนะคะ ดังนั้นใน part นี้นะคะอาจารย์ก็ฝากพวกเราไว้นะว่า ให้เราไปดูศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเราเองนะคะ